แม้ว่าตลาดนักเตะในลีกยุโรปจะปิดไปแล้วนะฮะ แต่การโยกย้ายแบบ free agent ยังคงทำได้อยู่ และนี่คือเหล่าแข้งดัง free agent ที่พร้อมจะเข้ามาเปลี่ยนอนาคตทีมของคุณ อาเดรียน ลาบิโอ มิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศส ตัดสินใจอำลาไอ้ม้าลายยูเวนตุสหลังหมดสัญญาในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมา โดยนับตั้งแต่ย้ายจากเปแอสเชมาค้าแข้งกับยูเวนตุสเมื่อปี สองพันสิบเก้า ลาบิโอลงเล่นไปรวมทุกรายการมากถึง สองร้อยสิบสอง เกม พร้อมทำประตูไป ยี่สิบสอง ประตู ถึงแม้ว่าก่อนหน้านี้เขาจะมีข่าวเชื่อมโยงกับทีมมากมายไม่ว่าจะเป็นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือลิเวอร์พูล แต่กองกลางวัย ยี่สิบเก้า ปีก็ยังไม่มีต้นสังกัดใหม่ให้ลงเล่น ซึ่งอาจจะเป็นเพราะเหตุผลที่ตัวแทนของราบิโอได้ออกมาบอกว่านักเตะของเขาต้องการข้อเสนอที่สูงถึง สี่สิบ ล้านยูโร ภายในระยะเวลาสัญญา สาม ปี รวมไปถึงก่อนหน้านี้เขามักจะมีข่าวเสียเสียหายหายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ภายในทีมอยู่เรื่อยๆ ทำให้สโมสรที่ต้องการได้ลายเซ็นของเขาต่างก็คิดหนักที่จะเซ็นสัญญากับเขานั่นเอง โจเอล มาติปกองหลังชาวแคเมรูน ประสบความสำเร็จอย่างมากกับลิเวอร์พูลภายใต้การคุมทีมของอดีตโค้ชอย่างเจอร์เก้นคล็อปไม่ว่าจะเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเขาก็คว้ากับทีมหงแดงมาหมดแล้ว และเคยยืนเป็นเสาหลักในแนวรับของทีมคู่กับเวอร์จิลฟานไดค์มาตลอดระยะเวลา แปด ฤดูกาลเต็มๆ ในด้านจุดเด่นนั้นโจเอลมาติปเป็นกองหลังที่มีการอ่านเกมดีมีชั้นเชิงสูง รวมไปถึงการเล่นบอลจากด้านหลัง เขาเป็นกองหลังที่สามารถจ่ายบอลได้อย่างแม่นยำ แต่ก็มีส่วนที่ทำให้เขาเป็นนักเตะที่น่ากังวลอยู่บ้าง นั่นก็คืออาการบาดเจ็บที่มาติปนั้นมีประวัติอาการบาดเจ็บที่ส่งผลกระทบต่อความสม่ำเสมอในการลงสนาม เคเลอร์ นาบาส ผู้รักษาประตูที่มีดีกรีเคยคว้าแชมป์ถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกมาแล้วถึง สาม สมัยกับเรอัลมาดริด และหลังจากที่เขาประกาศอำลาเปแอสเช นาบาสก็เกือบย้ายไปร่วมทีมกับมอนซาในลีกอิตาลี แต่การเจรจาก็ไม่ได้ข้อสรุปทำให้โกวัย สามสิบเจ็ด ปียังคงไร้สังกัดต่อไป ซึ่งจอมหนึบทีมชาติคอสตาริกาคนนี้มีประสบการณ์ในการเล่นลีกใหญ่มาแล้วมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรอัลมาดริด เปแอสเช รวมถึงยังเคยมาเล่นในพรีเมียร์ลีกกับ Nottingham Forest ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ถึง สองพันยี่สิบสาม ซึ่งถ้าหากสโมสรใดได้ลายเซ็นของจอมหนึบคนนี้ไป เขาก็สามารถเป็น backup ที่ดีให้ได้อย่างแน่นอน อองโตนี่ มาซิยาล กองหน้าที่เคยเป็นถึงนิวอองรีคนนี้ ตลอดระยะเวลา เก้า ปีที่โอลด์แทฟฟอร์ด มาซิยาลช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ เอฟ เอ คัพ ยูโรปาลีก และคาราบาวคัพ สองสมัย โดยดาวยิงชาวฝรั่งเศสลงสนามให้ทีมผีแดงไป สามร้อยสิบเจ็ด เกมรวมทุกรายการ พร้อมซัดไปถึง เก้าสิบ ประตู ซึ่งในช่วงหลังที่เขาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนั้น เขามักมีปัญหาด้านความสม่ำเสมอ ที่ไม่สามารถโชว์ฟอร์มที่ดีออกมาได้ รวมไปถึงปัญหาอาการบาดเจ็บที่เป็นปัจจัยสำคัญในการพัฒนาอาชีพของเขา ซึ่งในปัจจุบันมาซิยาลในวัย ยี่สิบแปด ปียังคงไม่มีสโมสรใหม่ให้ลงเล่น โดยมีรายงานว่าลีลสโมสรในลีกบ้านเกิด และฟลาเมงโกในลีกบราซิล สนใจที่อยากจะได้ลายเซ็นของกองหน้าเลือดน้ำหอมคนนี้ไปเสริมแนวรุก เมมฟิส เดปาย กองหน้าวัย สามสิบ ปี ช่วยให้เนเธอร์แลนด์เข้าถึงรอบรองชนะเลิศในศึกยูโร สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา เป็นอีกหนึ่งแข้งบิ๊กเนมที่กำลังมองหาสโมสรใหม่ ซึ่งกับต้นสังกัดเก่าของเขาอย่างแอตเลติโกมาดริดในฤดูกาลก่อนนั้น เขามักจะมีปัญหาการบาดเจ็บรบกวน ทำให้เขาได้ลงสนามไปเพียง สามสิบเอ็ด เกม และทำไปเพียง เก้า ประตูเท่านั้น เดปายยังเคยผ่านการรับใช้สโมสรระดับท็อปมามากมาย ไล่ตั้งแต่ พี เอส วี ไอน์โฮเฟน แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด โอลิมปิกลียง และบาร์เซโลนา ทำให้เขาถือเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับสโมสรที่ต้องการกองหน้าระดับสูงเข้ามาอยู่ภายในทีม และจากรายชื่อเหล่านี้คุณสนใจนักเตะฟรีเอเย่นคนไหนให้เข้าไปร่วมทีมคุณบ้าง ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้เลย และหากคุณชอบคลิปนี้ผมฝากกดไลค์และกดติดตามช่อง Venomedy ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ